สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง Somewhere Out There มารีวิวสินค้านะครับ ชิ้นหนึ่งอยากแนะนำตัวให้ทุกท่านรู้จักด้วยนะครับผม นั่นคือมีดนะครับผม มีชื่อว่า BahBin แบรนด์ BahBin เนี่ยเป็นมีดที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาด้วยตัวของผมเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใบมีด ประกับด้าม ตัวซองไคเด็กนะครับผม ก็ทำขึ้นมาเองทั้งหมดเลยล็อตแรกเนี่ยก็จะเป็น มีด size compact นะครับผม ออกมาในสไตล์ Bushcraft นะครับสำหรับการใช้ท่องเที่ยวเดินป่า camping นะครับผม ทีนี้โอเคละโมเดลแรก Bushcraft Size Compact เนี่ย จะมีสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ทุกเล่มเนี่ย ผมก็จะมี การ์ดให้นะครับผม ซึ่งด้านหลังการ์ดเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดของตัวมีดทุกเล่มนะครับผม ติดไปให้ทุกเล่มนะครับ ลองดูนะครับผม โมเดลคือ Bushcraft นะครับ เหล็กที่ใช้คือ N695 ทำไมถึงเลือกใช้เหล็ก N695 เหล็ก N695 คืออะไร หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผม เหล็กรหัส N695 เนี่ยอยู่ในตระกูลของ Stainless ทำไมถึงเลือกใช้ Stainless มาทำมีดนะครับผม เพราะว่า เรื่องของการดูแลรักษานะครับผม Stainless เนี่ย จะดูแลรักษาง่ายกว่าเหล็ก high carbon เยอะนะครับ เพราะว่าสแตนเลสมีส่วนผสมของโครเมียมที่สูงนะครับ จึงทำให้สนิมเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆ ไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เหล็กสแตนเลสเนี่ยสามารถเป็นสนิมได้นะครับผม ถ้าเกิดใช้แบบไม่ดูแลรักษาโดนเช่นไปผ่าปลาหรือว่าไปทะเล แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาด เก็บเข้าซองเนี่ย อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าเหล็กอะไรสนิมก็ขึ้นแน่นอนนะครับผม ทีนี้ เหล็กสแตนเลสที่บอกว่าสนิมขึ้นยากมากนั้นเนี่ยดูแลง่ายดูแลง่ายยังไงนะครับ คือ เราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับน้ำมันเลยนะครับผม เราใช้งานไปตามปกตินะครับ หลังจากใช้เสร็จแล้วก็คือล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง เก็บเข้าฝัก แค่นั้นนะครับ รับรองว่าตลอดชีวิตเนี่ยแทบจะไม่มีสนิมเกิดขึ้นเลย เกิดขึ้นยากมากนะครับผม ทีนี้พอเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับน้ำมันที่จะต้องมาเคลือบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เวลาจะเอาไปทำอาหารก็สบายใจได้นะครับผม อย่างมีดหลาย เล่มที่ผมมีนะครับ ก็ต้องใช้น้ำมันเคลือบในการดูแลรักษา บางท่านก็ใช้น้ำมันมะกอก ใช้น้ำมันพืช หรือใช้น้ำมันเครื่อง <laughs> ทีนี้เวลามีน้ำมันเคลือบอยู่ที่ผิวเหล็กนะครับ แล้วเก็บเข้าฝักเนี่ย บางครั้งเก็บนานๆเนี่ย น้ำมันเนี่ยมันก็จะไปเกาะอยู่ในตัวฝัก ไม่ว่าจะเป็นซองหนังหรือซองคายเด็กแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เกิดคราบสกปรกภายในนะครับผม เวลาดึงมีดออกมานี้โอ้โห เป็นคราบเขลอะและเหนียวทำความสะอาดลำบาก สแตนเลสไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรแบบนั้นเลยนะครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกนั้นเลยนะครับนี่คือเหล็กสแตนเลส N695 นะครับผม N695 เนี่ยมีปริมาณคาร์บอนที่ผสมอยู่ในเนื้อเหล็กสูงเกือบจะเท่า เหล็กเครื่องมือประเภทพวก D2 หรือรหัส K110 เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเขาสามารถเอาไปอบชุบแข็งได้ที่จะมีความแข็งที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เหล็กมีดของ BahBin เนี่ยส่งชุบแข็งที่โรงงานนะครับผมภายใต้เตาสูญญากาศทุกขั้นตอนนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมอยู่ในเตาสูญญากาศทั้งหมดนะครับผมได้ค่าความแข็งออกมาที่ 61 HRC นะครับนั่นหมายความว่า N695 ของ BahBin เนี่ยสามารถที่จะรักษาคมได้ไม่แพ้เหล็ก Tool Steel หรือ หลายท่านอาจจะรู้จักในเหล็กของ D2 หรือ K110 เลยนะครับโอเค ผิวเล่มนี้ทำผิวยังไงทำผิวแบบซาตินครับเปิดให้ดูเลยนะครับ ผิวแบบซาตินก็คือ ปล่อยให้เห็นเนื้อของเหล็กที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับไม่ได้ปัดเงาเหมือนกระจกแล้วก็ไม่ได้ไป ทำเป็น acid stone wash ชุบผิวหรือเคลือบผิวด้วยวัสดุอื่นนะครับผมก็คือผิวเหล็กเลยนะครับผมแค่ขัดให้กึ่งเงาเท่านั้นเองนะครับผมโอเคผิวแบบซาตินนะครับผมการปาดใบของเล่มนี้นะครับผม ใช้การปาดใบแบบ Scandi Grinding Scandi Grinding คืออะไร Scandi Grinding คือการปาดคมใบนะครับผม แบบสแกนดิเนเวียนนะครับผมเขาจะปาดคมเนี่ยเป็นรูปตัว V ลงมาหาคมใบนะครับ ช่วงด้านล่างของคมมีดช่วงด้านล่างของใบมีดนี้แค่นิดเดียวนะครับผม วัดองศามาได้นะครับฝั่งละ12.5 องศาเป็น 25 องศา เป็นตัว V ลงมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการปาดใบแบบ Scandi Grinding เนี่ยจะปาดเนื้อเหล็กออกไปน้อยมากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเนื้อเหล็กอยู่บนใบมีดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมนั่นหมายความว่า ทำให้การปาดแบบนี้ทำให้เหลือความแข็งแรงของใบมีดเนี่ยแข็งแรงมากนะครับผมการใช้งานแบบ bushcraft เช่นเอาไม้ตอกไปที่สันมีดเพื่อการผ่าฟืนอะไรงั้นนะก็มั่นใจได้เลยว่าความแข็งแรงของใบมีดเนี่ยมีอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ ปาดใบแบบ Scandi Grinding นะครับผมองศาคมที่ 25 องศานะครับผมเล่มนี้ขึ้นคมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ประกับด้าม BahBin เนี่ยจะทำประกับด้ามเองนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งประกับด้ามแบบพิเศษมานะครับผมเล่มนี้เป็นไมคาต้านะครับผมซึ่งทำมาเป็น custom Micarta ใช้ผ้า canvas อย่างหนานะครับ22 ออนซ์นะครับผมผสมกับเรซิน เล่มนี้จริงๆแล้วคือเป็นผ้า canvas สีน้ำตาลสลับกับ canvas สีเขียวออกมาเป็นสีเขียวออกน้ำตาลนิดๆนะครับผมดูสวยงามเลยนะครับผม แล้วก็มี liner นะครับผมเป็น Micarta paper นะครับผมเป็น liner อยู่ด้านในสีส้ม ตัดออกกันออกมาได้สวยเลยสวยทีเดียวเลยครับเล่มนี้นะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะครับผมเป็นมือใหม่หัดรีวิวนะครับ สันความหนาของใบมีดนะครับผม 4 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความแข็งแกร่งความแข็งแรง ไว้ใจได้นะครับผมเพราะว่าเป็นมีดลักษณะของ full tang full tang คือใบมีดและด้ามมีดเนี่ยเป็นชิ้นเดียวยาวหมดเลยนะครับ แล้วก็มีวัสดุเป็นไมคาต้าเป็นประกับด้ามทั้งสองด้านนะครับผมโอเคมีอะไรอีกนะครับผมโอเคทีนี้สัดส่วนนะครับผม ความยาวทั้งหมดเนี่ยก็คือ 215มิลลิเมตรนะครับผมในส่วนของใบมีดเนี่ยก็คือ 105มิลลิเมตรในส่วนของด้ามคือ 110มิลลิเมตรนะครับผมถ้าเป็นนิ้วก็คือ 8.5 นิ้ว ใบมีดยาว 4.15 นิ้วนะครับผมส่วนของด้ามก็ยาว 4.35 นิ้วนะครับผมนี่คือสัดส่วนนะครับของ BahBin Bushcraft ทั้งหมดนะครับผม ซองนะครับผม ซองที่ให้มาเป็น Kydex นะครับอันนี้เป็น Kydex หนา 2มิลลิเมตรส่วนใหญ่ก็จะมี 2 ขนาดนะครับก็คือ 2มิลลิเมตรและ 1.5มิลลิเมตรนะครับผม Kydex ก็ทำมาฟิตพอดีกับตัวมีดนะครับผม มีมาพร้อมกับ ห่วงร้อยเข็มขัดนะครับผมสีดำ พร้อมใช้งานหนักได้ทันทีนะครับผม ฝากมีด BahBin ด้วยนะครับผมมีดเล่มนี้นะครับผมขายในราคา 4,450 บาทนะครับผมสามารถติดตามว่า BahBin มีโมเดลหรือว่ามีมีดมีรายละเอียดของมีดออกมาขาย กี่เล่มหรือว่ามียังไงบ้างนั้นที่เพจ Facebook BahBin ได้เลยนะครับผม ลิงก์สามารถดูได้ที่คำอธิบายในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนี่คือ Bushcraft ของ BahBin ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ